รถอ่าส่งแห่เพิ่นก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่น อ่าเพิ่น โอ้โห เช็ดแขวขนาดเราเฮียเอ้ย เออ ฮะ เพิ่นว่าเพิ่นนี่แล้วสิเอาไว้เฮ็ดอ่า มาจังน้อย โอเค อ่า กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวต้าในมื้อนี้ก็อยู่ที่วัดศรีบัวบานบ้านโคกป่าหวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมากับบ่าวเวียดสองคนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นเพิ่นยังไปอ่าเปิดกล้องเพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่า ทางบ่าวต้าเนาะก็ได้นัด อ่าทาง อ่าเจ้าของรถอ่าส่งแฮ ส่งทรายเพิ่นเข้ามาส่ง อ่าดินแฮดินทรายเนาะให้กับ อ่าทางวัดเนาะพี่น้องก็ถือว่า ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนแลงๆเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ อ่ากราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางใกล้ทางไกลอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้อง ก็ตอนนี้เนาะทางรถเพิ่นก็ยังเข้ามาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าระยะทางที่เพิ่นลงไปเอานี่แม่นอยู่สวรรค์เนาะก็แคมอ่า ของหรือว่าแคมพังโคงพู้นแหละพี่น้องเอ้ยก็ไกลพอสมควรอยู่กับบ้านบ่าวต้าเองก็ได้ บ่แม่น สิตกอยู่ประมาณห้าสิบกว่าหลักพุ่นประจักษ์พี่น้องเนาะสามสิบบ่กว่า ก็จังใดก็อ่ามื้อนี้เนาะทางบ่าวต้าเองก็กราบขอบบุญขอบคุณทางอ่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายหลายเด้อเนาะที่สดช่วยเข้ามาอ่าเป็นดินแห่ดินทรายเนาะแล้วก็ปูนช่วยกับทางวัดทางว่าเพิ่นอ่าเพิ่นสิปูทางคอนกรีตเนาะจากประตูโขงเข้ามาหน้าพระพี่น้องเอ้ย ก็ยัง อ่ายังหลายยังหลายอ่าอยู่ได้เนาะเป็นแห่เป็นทรายพี่น้องก็ ยังหลายรถอยู่ดอกบ่พอนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นก็ที่ค่อยๆทยอยเฮ็ดตามงบตามกำลังอ่าแล้วก็ปัจจัยอ่าชาวบ้านนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อ่า มื้อวันศีลมื้อวันหยังเพิ่นก็ระดมหรือว่า อ่าแผ่เนาะแผ่ปัจจุปัจจัยพี่น้อง ว่าได้น้อยได้หลายแต่ละศีลเพิ่นก็สิรวมๆกัน แล้วก็ซื้อทีละเล็กทีละน้อย เป็นเหล็กนี่ก็ยังบ่ได้จักเส้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคักแท้นี่เฮาปูคอนกรีตสินะบ่าวต้าว่าถ้าใส่เหล็กนี่โอ้โอเคเด้มันจังสิแน่นเวลารถอิหยังเข้ามาเหยียบเนาะ มันก็จังสินานแตกแต่ว่าถ้าบ่มีใส่ก็ อ่า อาศัยความหนาเนาะอาศัยความหนาของปูนพี่น้องเอ้ยหรือว่า ผ้าไม้ไผบ้าน อ่า สานเป็นตามะกอกเพิ่นว่าอ่าเทเลย นี่ก็บ่าวต้าก็บ่ฮู้หรอกเนาะว่า <laughs> มันสิอ่าแน่นหนาส่ำใดหั้นนะแต่ว่าเท่าที่เพิ่นปูก็ ก็สองปีสามปีผ่านมาแหละเนาะทั้งก็ก็คือโอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าเนาะหากว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะอยู่ทางไกลทางไกลอยาก อ่าช่วยเหลือเข้ามาทางวัดทางวา อ่าหรือว่าผ่านทางอ่าบ่าวต้าเนาะก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้หรือว่าทางบ่าวเวียด บ่าวจิตบ่าวคำอ่าบ่าวแสนบ่าวบุญเผยหรือว่าทาง อ่าซ่องเขาไอ้อ้ายเพิ่นเนาะอ่าหลักๆเป็นต้นก็คือทางไอ้เตียงเนาะทางทีมงานทางอ้ายเพิ่นทางนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าก็ ถือว่า ยังยังยังบ่มีผู้ใดอ่า คอยลงมาปานใดเนาะอ่าทางวัดบ้านบ่าวต้าพี่น้องเอ้ย ไปเนาะคือได้ยินเสียงรถเพิ่นอ่ากลึมกลึมมาแล้วบ่แม่นเพิ่นใกล้สิฮอดแล้วบ่จังใดก็ ถ้าติดตามรับชมเพิ่นอ่าเอาแห่มาก่อนเนาะพี่น้องเนาะใกล้สิฮอดแล้วล่ะฟังเสียงรถได้ยินมาแล้วไปพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่า อ่าทางรถ อ่าส่งแห่เพิ่นก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเฮ้ย อ่าเพิ่น โอ้โหเช็ดแขวขนาดเราเฮียเอ้ย อืม
เดี๋ยวนี้มาได้จะได้บ่ดีนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะบ่
เพิ่นว่าเพิ่นนี่แล้วสิเอาไว้เฮ็ดอ่าหนทางว่ะ
ทางบ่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 แม่นอนเฮ็ดอันนั้นเนาะ
อ่าทางก้อนกรีดยางนี่แหละเนาะเข้ามานี่
สิมาพัฒนาทางสวัสดิ์พี่น้อง
เนาะ คือว่าคือว่าแล้วเนาะเอาอีก อ่าย่างละ ย่างละซองนะแบบว่าแห่รถแห่กระซอง อ่าซ้ายกระซอง อ่าแบบแบบเงินนี่ถ้าเอาบัตรเดียวหรือว่าแบบ อ๋อถ้าเอาบัตรเดียวเนาะโอ้ โอเคใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองบ่ปตา
<laughs> แม่นแน่ละซอง
เอ้สองรถซ้ายสองรถเนาะ
แม่นกะอ่าเฮากะลองไปเบิ่งก่อนนะมันบ่พอหรือว่ามีงบเข้ามาอีกแล้วก็จัง อ่า สั่งเข้ามาใหม่ อ่าเจ้าลงไปแก้อยู่สวรรค์พุ่นเนาะเออฮอด
ได้ว่า แม่น จักตกลง
โอ้ย
พอดีประมาณโมงสี่โมงนะ
ราคาเท่าใด
บัดบัด
สี่สี่โมง
สี่โมงปลายก็สิมาฮอดเที่ยวสอง
เอ่อ
ปลายมาฮอดว่า
โดยอ่ะขอบใจละลายเด้อเด้อ โดยโดยเพิ่นก็พ่อไปพ่อมาเพิ่นว่า
เอ่อ
<laughs> แม่นแม่น คือ เพิ่นกะทาเอาที่เดียว เงินเนาะพี่น้องเพราะว่าสั่งนะเพิ่นน่ะสี่รถ
โอ้ยมีอ่าแร่มีทรายแล้วก็ปูนนี่บ่ตา
สั่งนะเพิ่น ปูนปูนนี่อ่าสามสิบศอกปูนนี่
ปูนสามสิบศอก
แม่นนะแต่คือสิเป็นมื้ออื่นเช้าเพราะว่าคือสิบ่ทันดอกมื้อนี้ฮะ เป็นมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละ
นี่นี่คืออ่าเอามาพอรถหนึ่ง
แม่ เป็นจังไดบ่วิเจ้าว่า เจ้าว่าโอเคอยู่บ่หลายเติบอยู่บ่
ปูนอยู่พื้นอยู่ข่อยว่า ก็ตรงนี้นะข่อยว่า
เนาะอีกกองหนึงนะ
คือ
กองนี้แม่นห้าเมตรก้อน
สิเอากองหนึ่งอยู่พุ่นบ่หรือว่ามาเทบดเดียวเลย
บ่แล้วเพิ่นก็สิน่าสิย้ายไปอีกพุ่นละว่า เพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิเทแต่พี่ได้รอไป
แต่ว่า ทรายมาบนนี้เป็นสองบนเนาะ
อ่า
มีทรายว่าซั่นซะเอาไปเทื่อละขั้น
เพิ่น เพิ่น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 สิเทแต่พี่ได้รอออกไปนี่
แต่หน้าพาออกไปเนาะ อ่าบ่แม่นว่าเอาแต่พุ่นมาบ่
อ่า กว้างห้อมนี่เอาซ้ำประตูโขงเลยนะ กว้างห้อมนะซ้ำประตูโขงเลย
นี่นี่คืออ่าเฮาเฮ็ดตามงบ
แม่
แต่ว่าสิพอบ่พอนี่คือบ่จักเนาะ
โดยเพราะว่าทั้งอัน ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นเนาะอ่าคือทั้งพ่อมอนทีเนาะแล้วก็ ทั้งแม่มณีวันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่าช่วยมาอ่าสิบสองล้านเนาะพี่น้องเนาะบ่าวต้าก็ไล่ ให้มันอ่าเบิดในงบสิบสองล้านนั่นแหละก่อนนะ อ่าแต่ว่ามีอ่า ผู้ใดเนาะอยากสมทบเข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะทาง บ่าวต้าก็ อ่ายินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผ่านทางเบาเวียดเบาคำเบาจิตเบาแสนเบาเพยหรือว่าทางช่องทางเขาไอ้อ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็
โดย
อ่า
ทางใดก็ได้ว่าซั่นซะ
แม่น อ่าเพราะว่า ก็อยากให้หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเข้ามาถ่ายอันแบบว่าอัปเดตช่วยกันนะ
โดย
เพราะว่าทางทางวัดเพิ่นก็ อ่าว่าง่ายๆคือ อ่าเพิ่นก็อ่าอยากได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอโมทนานำเพิ่นว่า
โดย อืม
ก็เลยแบบอ่าหาบอต้าเนาะพี่น้องเนาะอ่า จังใดเป็นผู้นำเป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นเนาะเพราะว่าทาง
โดย
เพิ่นก็ฝากเงินมาแล้วนะมาแรงนี่อาจสิ อีกเที่ยวหนึงพี่น้องเอ้ยมาแรงเที่ยวหนึง
จักสิค่ำสิแจ้งจักส่ำใดว่าซั่นซะ
อ่ามื้ออื่นนี่ก็
คือมื้ออื่นอีก
มื้ออื่นนี่ก็สิได้อยู่ สองเที่ยวเพิ่นนั่นแหละ
โดยมื้อสามคันรถ
โอ้อยู่สวรรค์พู้น เนาะ พอเพิ่นกลับเพื่อเพิ่นกลับไปกลับมา ก็สิค่ำก่อนสินะ
เพราะว่ามื้ออื่นนี่ปูนพร้อมเด้สามคันรถแบบเล็กแบบหยังนี่สบ่ต้าบ่ได้มีบ่
อืม อันนี้แหละอ่าบ่าวบ่าวต้าก็ว่าสิเข้าไปถามอยู่เด้ก้อเหล็กนี่มันมันถือก้อหนึ่งได้ใดเนาะวะเพราะว่า
เพราะว่าเราสิบ่ใช้เหล็กเพราะย้านมันแตกมันดี
แม่นหลายๆหลายๆคนเพิ่นก็เว้าอยู่ชาวบ้านได้นาซำนี้โอโอเคนี่แต่แต่ว่าบัดเฮาก็ยังเป็นห่วงรถรถใหญ่นะยามรถใหญ่มาเหยียบนะแต่ก็ได้อยู่
โดย
แต่ก็แต่ว่าเพื่อความแน่นหนาเนาะถ้าว่าเพิ่นใช้เหล็กก็ดีนะแต่ว่าทางบ้านทางหยังเพิ่นก็อ่าระดมหรือว่าเก็บกันแน่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าแบบว่าเพิ่นก็ลงมาหมู่บ่หรือว่าอ่าปัจจัยแบบว่าจังไดในมื้อวันศีลนะบ่เวียดเพิ่นเอิ้นได้แพร่บ่แพร่ปัจจุปัจจัย
โดย เทเทเทปัจจุปัจจัย
อ่า
แต่ว่า
กับ
รถหนึ่งเท่าใดสบ่ต้า
รถอ่าแต่บิดเนาะแต่บิด
เป็นหินใหญ่เนาะนี่เนาะ
แม่นก็อ่าจังจังได๋อาญาแบบว่าก็โอเคอยู่บ่วิธีนี้หรือว่า
แบบนี้แล้วมันแน่นคักแล้วนี่
แบบนี้บ่โอ้
เท่าไรก่อน
ก็คืออ่ารถหนึ่งสองล้านห้าเนาะพี่น้องเนาะที่แรกว่าสิเอาคันละสามอ่าล้านหั่นแต่ว่าไปอ่าถามอีกบ่อนหนึ่งบัดห่วยราคาถูกกว่าตัวนี่ว่ะ
โดย
อ่าก็พอดีแล้วเนาะอ่าเฮาก็ยังเหลือเงินในส่วนนั้นซื้อปูนบ่หรือว่าอ่าเป็นอย่างอื่นบ่เข้ามาเพิ่มอีก
โดย
อ่าทรายทรายนี่อาจสิสิ้นเปลืองกว่ากว่ากว่าแร่บ่หรือว่าแร่สิ้นเปลืองกว่าทราย
อันนี้น่าปืนบ่
ตัวนี้เปลืองเนาะ
เทเปลืองกลัว
สมมุติว่าอ่าสมมุติว่าแร่สามบัดทรายบัดสองเนาะ
โดย
โอ้อืมอืมอืมคือว่าแหละเนาะทางทางบ้านทางหยังกับมือเพิ่นลงมาหน่อยโอ้ยผู้นั้นหมู่ผู้นี้หมู่ก็หลายอีกมันแหละ <laughs>
ก็แล้วค่อยเก็บไปเทื่อละน้อย
บ่บ่เวียดเด้บ่บ่เอาบ่จักสอบ
อยู่เนาะคันมีก็สิเอานำอยู่เนาะ
<laughs> เนาะ
คือตัวเปแท้บ่ตา
อ้าวแต่ก็ได้
โดยเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าอะไรก็ยังโดนอยู่อ่าเพื่อสีแล้วพี่น้องยังอีกอ่าเหิงอยู่ดอกมีแต่ว่าผู้ใดเนาะเพิ่นเอามาครบเม็ดเช็ดที่เดียวแล้วก็จังสิแบบว่ามอบนะ
โดย
อ่าเฮ็ดมอบอ่าให้กับทางวัดเพิ่นแล้วก็เพื่อใช้อวยพรเนาะให้กับอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาให้แล้วก็
โดย
คือว่าแหละให้เพิ่นเห็นพี่น้องเอ้ย
อันนี้คืออ่าจึงได้เก็บบรรยากาศเนาะตอนเพิ่นมาส่งมาอันนี้ให้
เก็บบรรยากาศตอนเพิ่นมาส่งแต่ว่ามื้อ
โดยว่าแล้วก็บ่ต้าจะลืมมาสบายดีกล้องข่อยไปจัก
เนาะเอาจ้ะ <laughs> สบายดีเด้อเนาะ <laughs> ลืมเลย
พากันเว้าจนเพลินเลยเนาะเอาแล้วก็ได้
โดยกะ
ไปสร้างอยู่พุ่นบ่
อ่าบ่อ่าอันนี้น่ะสร้างอยู่บ้านพีนคือกัน
แต่ว่าเพิ่นไปนั่นเอาบ่เพิ่นไปหัดเขาให้บ่
แม่นเพิ่นไปเอาให้อยู่สวัสดิ์อ่าคือโยมมันมันหลุดกันไปห้าแสนพุ่นนะ
เออ
อ่าอีกกะสามเม็ดก้อนคือบ่แม่นกะห้าเม็ดก้อนคือกันนะถามนะ บัตรอ่าตัวบอซ่าถามแต่บินห้าเมตรก้อนบัตรคันหนึ่งสามล้านนะนะ
โดย
อันนี้ก็ห้าเมตรก้อนบัตรว่าคันหนึ่งสองล้านห้าเนาะ
เดี๋ยว
ดูได้ได้เพิ่มอีกเนาะได้ได้ได้
โอ้ย อ่าบอต้าว่าว่าจังชั้นกะ
เหลือเหลือจากซื้อแฮซื้อหยังเราก็สามารถซื้อปูนบ่เหล็ก
ประมาณสิบปลายศอก
ปูน
บ่
อ่าปูนนี่เปลืองเปลืองอยู่แล้วปูนนี่เพราะว่า
โดย
มันมันก็ทั้งปูนทั้งเหล็กทั้งหยังพร้อมแหละ
โดย
เปลืองอยู่ เหล็กนี่ก็ถ้าเป็นไปได้ได้เหล็กเศษใหญ่ทำไมเนาะคักแล้ว
แม่นแล้วได้เป็นไงแล้วครับ
ใส่เหล็กเศษ คักโย
มาตรฐาน
อืม
แต่ว่าน้อยก็ได้เรื่องอยู่รุ่นเฮานี่จบอยู่ดอกเพราะว่า
โดย เพราะว่า
แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดไปตามงบเนาะ
อืม
ครับ
มันมันสิคักกว่า
ก็ได้อยู่
มันสิแน่นนำกว่า
ครับจะเอาคัก
อ่า
เอาตามกำลังอะนะ
โดย ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าเบิ่งบรรยากาศ
ใช้ได้อยู่ดอกนี่ก็นี่มันบ่ได้แตกได้นี่
มือเพิ่น เพิ่นมาโฮม แต่นี่ก็นาอยู่บัดบัดอันนี้จักจักเช่นจ้ะอันนี้
ตัวนี้ระดับเจ็ดเซนบ่ได้
โอ้โดยโดยเนาะ
เจ็ดเซนพ่อก็พากันเว้าอยู่แดดเลยเนาะ
เจ็ดเซน โอ้ยเนาะไปจ้ะ
คือว่าบ่ให้หลุดหกกับเจ็ดนะ
อ่าเขามาโฮมก่อน
หกเจ็ดเซนขึ้นไปนะ
อืม เฮ้ย
ว่ามันเหลือนี่ก็ได้อยู่รถน้อยหนึ่งนี่ ตัวนั้นกับตัวนี้
อ่าอันนี้รถน้อยเนาะ รถน้อย
ตัวเทก็ได้หลายเติบ
โน่ <laughs> สบายดีแล้วลุงเด้อ <laughs> สบายดีว่ะมาได้ใช้ลุง
มามาเข้ากล้องไว้นะว่าเข้ากล้องไว้
เออ
เพิ่นสิถ่ายรูปถ่าย
อันนี้ว่าแอมใหญ่ตะกี้น่ะบ่ บ่แม่นติ
แม่นแหละ
<laughs> อันนี้กับปลาทอง
ปลาทองก็มีเนาะว่าตาเนาะ
บ่ บ่แม่นปลาคาร์ฟเลยตัวนี้เนาะ
บ่แม่นบ่ว่าตา
เอาดิหรือหรือว่าลูกมันบ่หรือว่าลูกปลาคาร์ฟกันบ่นี่
ว้า
งามมาเลยเนาะ
มันคือกันนี่นะ
แบบแบบใช้หัวอาหารเพิ่นเพิ่นกินมิดแบบนี้นี่
เด้เม็ดน้อยๆได้นี่
อ่า
อืม
อันนี้นั่น
หกสิบห้าสองเจ็ด
อยู่หนองอัน สีบุญเทืองเนาะเขาดุเนาะ
จอกบ่
ของ
แหน่แหน่นี้
แน่บ่
อ๋อ หลายอยู่ แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาอีกแล้วก็กับมื้อนี้รถนึง แต่ยังแต่ยังบ่พอยังยัง มื้ออื่นเพิ่นว่าน่าน่าสิทันอยู่
นั่นแหละเดี๋ยวได้คำตอบก็ได้บอกทางสารวัตรแล้วก็
โดย
จะเดินทางบ้านตำรวจนั้นนะ
มื้อนี้โอ้ยยัง นี่ดอกเพิ่นยังสิเอามาอีก อ่าอีกเที่ยวนึงก็ค่ำแล้วเพิ่นว่า เนาะถือว่า มา มาต่ออีกรอบแรงพี่น้องเอ้ยรอบแรงสาวเมมานำ โดย
โดยสบายดี
โดยเนาะ
สบายดีตอนแลงเนาะพี่น้อง
เพราะว่า มาแต่เยี่ยมสาวมีนาพี่น้องเอ้ยแล้วก็
แม่นเลยเลยเข้ามาพี่นำ
อืมเลยเข้ามาทางนี้ อ่าเพิ่นสิเอาอ่าลงบ่อนใดดิ อ่าถามอาญาเพิ่นก่อน อาญาเพิ่นสิเอาเอาไว้บ่อนใดเนาะบาดนี้
บอกแล้วคิดนี่นะบอก
เนาะ เอาลงบนได้ใช่ อันนี้กับบ่ฮู้คือกัน หรือหรือว่าแบบแบบเรียนกันมาแล้วบ่
ตอนนั้นแล้วเขาเพิ่นสิ ไปถอกใกล้นี่
อ่า
ถ้าคนมาตอกต่อกันที่ชาย
ทำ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 ซ้ายน่ะต่อกันบ่ ทำหินก็ต่อกันเลยเป็นยังไง
ไปกันบ่
จังว่าเนาะหรือว่าข้างนั่นบ่หรือว่าแบบใด
เอ้าบ่ได้ถามเพิ่นก่อนบ่ซะ คือบ่ไปถามยาพอล่ะ
ตั้งคนเดียวกันโลดเจ็ดสิบ
<laughs> ถอกใกล้กันแล้วบัดอันยามกอยมันจึงง่ายเด้
อ่า อ่ะเดี๋ยวถามมาย่าก่อนเนาะ
ใช้ยากอยู่เลย
เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อน
เงินเพิ่นยังอยู่กุฏิพู้นบ่
มาไปถามมาย่าเพิ่นเพิ่นว่า ถอกใส่กัน
นักปล่อยมาก
ถอกใส่กันเลยบ่
เอ่อเพราะว่ารถรถนักเนาะแล่นไวบ่ได้
เผื่อมาแต่สวรรค์พู้นล่ะวะเนาะ
แม่
แห่ทรายแม่นไปเอาอยู่พุ่นบ่
เพิ่นฮะ
แห่ทรายไปเอาอยู่สวรรค์พู้นล่ะวะ
แม่ อ่าผู้แลที่ปากบ่อผู้แหล้ว
อยู่บ้านอัน ท่าแห่ แม่นบ่
ผู้แหล้วแม่
เนาะแถวอันเพิ่นจกแห่จกทรายแคมคลองพู้นล่ะ
เอาที่เฮาอันมาแต่วัดอ่า
ก็แหล้วบ้านท่าแห่บ่อนเพิ่นจกแห่จกอันหินน่ะ
อ่านั่นแหละก็เห็น เพิ่นอยู่พี่พี่มามา
ฮะ
มาข้างนี่ มาเนาะ
เอาบ่ตาคุมกล้องเอง
อ่ารอบแรงๆพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อนึงเนาะ
ขึ้นมาเหนือลมเด้อขี้ฝุ่นเต็ม
ตะกี้คิดว่าสิบ่ได้มาอ่าถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งและรอบสองนี่เพราะว่า อาจจะมันค่ำนะบ่ได้ว่ามาแต่เยี่ยมสาวมีนาเพิ่น เดี๋ยว อ่าโธ่ รถหนึ่งห้าเมตรก้อนเนาะพี่น้อง แต่ว่ารถเพิ่นเป็นรถน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นอ่าใส่สวดใส่ตามเมตรก้อนมัน รถเจ้านี่สิสิสิใหญ่กว่ารถอัน เจนุกเพิ่นได้เนาะ
โอ้ก็ใหญ่กว่าแล้ว
อ่า
เออมันก็สามคิว
<laughs> รถเพิ่นเป็นเป็นรถกลางนะพี่น้องเนาะ
รถหนึ่งน่ะได้ซะ
สองล้านห้า
อืม
อ่าสองล้านห้าแสนนะพี่น้อง
หกครึ่งเนาะ พี่กายนี่ก็มีแต่ล้านเท่าใด
อ่า
พันหนึ่ง
คือ
มันก็แล้วแต่แมตก้อนอยู่แต่ว่ามันก็ลบ
คืออ่า แม่นราคามันก็สิอ่าขึ้นกว่าปีที่แล้ว น้ำมันขึ้นเพิ่นว่า
ช่วงหนึ่งแฮ่งขาดเลยแหละ กัน
บ่แตกต่างกันกับอ่า
เพิ่นว่าจกแห่จกทรายบ่ได้
เงินของมื้อนี้ขึ้นไปกลายมาทบครึ่ง <laughs> แต่ก่อนแสนบาทซะหาละ
แม่น ตอนนี้
อ่า
หกสิบกว่าล้านพี่น้อง
หกสิบหกล้าน
ได้บ่
จักหน่อยจักหน่อย
เพิ่นได้ยินบ่
กลับมาจักหน่อย โอเค อ่า งบ
ตกใจเบิด <laughs> ขนาดทำใจไว้แล้วมันต้องดังแต่ก็ยังตกใจเลยอะ
เป็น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 แต่เพศแต่มุนก็ได้เนาะ อ่าหามรู้จักว่ามีหอยอ่าแข้งมาจากนี่
<laughs> หอยแครงในแม่น้ำคลองนี่นะ
อืม มื้ออื่นต่อทรายเนาะ แต่ว่า เงินนี่เอาแล้วบ่บัดนี้หรือว่าหรือว่าครบสี่รถก่อนบ่
สี่ก็ได้
โอเคฉัน <laughs> อ่ามื้ออื่นฉันเนาะพี่น้องเนาะ
คืน
ขอบมุกขอบใจหลายๆโดยโดยเนาะ
หลายเติบเลย
เนาะหลายเติบอยู่ได้นี่แต่ว่าอ่าชาชาอ่าเจ้าคิดว่า
ที่ได้ยุคครึ่งหนึ่ง
สิได้ครึ่งเนาะ
ประมาณนั้นเมตรกว่า
อ่าตามตามหน้าประตูโค้งเลยพุ่นน่ะ
ตามหน้าประตูเลย
อ่าตามหน้าตัวตัวใหญ่มันน่ะ
ประมาณห้าเมตรเลยเนาะ
โดย
ดูได้กว่าห้าเมตร
ได้ได้เพราะว่าหาโยก
ห้าเมตร
คักแท้นี่ใช่ว่าเอานานาแน่นี่อันดับสี่กองนะแห่นี่เนาะ แห่อันดับสี่กอง
ได้ประมาณครึ่ง
โดย
เป็นจักเส้น เป็นเส้น
เพิ่นเพิ่นก็น่าสิเอาชับตัวนี้พี่แหละ เรื่องความหนา
น่าจะหกเจ็ดเส้นอยู่จักเลยนะ
เนาะหนาได้นี่ หนาเด้
สิบ
บ่ทุ พี่
นะ
เพิ่นบัดคุด
แต่ซ้ำนี่แหล้วว่าพื้นเทกันทาง
เนาะ
เทบางร้ายก็แตกเลย
โดย แม่นแม่นแม่น
เพื่อรถนักเข้ามาได้สมุดเลย
คือสมมุติรถแก้ดินสิเนาะเข้ามา อ่า มื้ออื่นมื้ออื่นนี่สองสองเที่ยวได้อยู่ได้
เดินเช้ามาแต่เช้ารถหนึ่ง
โดย
ไปตั้งแต่สี่โมง ประมาณหกโมงเจ็ดโมงก็มาฮอดแล้ว
โดย แบบเป็นปูนเป็นหยังเจ้าเจ้าก็แก้กันบ่นี่
ก็
โอ้ เป็นเป็น เป็นปูนเดียว
ปูนกับแห้งทราย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวบอต้าเนาะอ่าสิสั่งอีกน้ำเจ้าหนึ่ง อืม
ปูนนะ
โดยปูนแล้วเพราะว่าทาง บอต้าเอิ้นเพิ่นบ่เฒ่าได้นี่เนาะ <laughs> บ่เฒ่าแล้วว่าเนาะ
ลุงเหรอวะ
ลุงบ่
เออคนที่บ่เฒ่า
ลุงเออยันว่าบ่เฒ่านะ เออลุง
บ่เฒ่าคนคนนี้สิเป็นอันบ่เฒ่าบ่ตาอีก
ฮะ เอ อพอพอเฒ่าแล้วเอิ้นบ่เฒ่าไปต่ออีก <laughs> เป็นลุงซะเนาะ
แม่น อันนี้ลุงเนาะเพอสำเนียงเอิ้นเอิ้นอ้ายเด้
เออ อ่าอ่า เพิ่นก็คนในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ต้าก็ไปเป็นเคยอยู่หั่น
เพิ่นก็มาเป็นเขยคือกันเนาะ
โอ้
<laughs> มีแต่ไผว่าเป็นเขยนำบ้านนั่นแหละ
โอ้เป็นสร้างเนาะงามเป็นสร้าง
เออเพิ่นก็ กำลังเฮ็ดเรือนครัวทางนั้นน่ะ เพิ่นก็
บ่อนนั่งดินเพิ่นก็สิเทหมดแล้วหั้นเนาะ
เออคือคือแบบแผนเพิ่นนี่ บ่แล้วเพิ่นสิยกออกได้เนี่ย เพิ่น
ที่เขานี้
แม่นเพิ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 ่นสิม้างแล้วก็ ยับยับไม่เฮ็ดข้างๆพี่บ่
เรียบไปเลยเนาะ
อ่าบัดบัดนี้แหละแนมเข้ามาแล้วให้
ให้เห็นวัดโลด
เอาให้เห็นนั่นหอแจกเลยนี่นะ
ให้เห็นแจก ให้มันอ่า
อ่า
บังกุฏิเด้
แต่ว่าแผนของเพิ่นแล้วก็สิเฮ็ดซิมเฮ็ดเฮ็ดซิมกวมพระ แต่ว่าคือคือซิมนี่มันมันมันต้องเว้างบหลายนะอ่า งบหลาย
ต้องมีผู้สนับสนุนมี
เงินเงินเงินหน่อยบ่ได้
บริจาค นะ หัวใจศรัทธาพร้อม
โดยโดยเงินหน่อยบ่บ่ได้เงินหน่อยเนาะ เอาค่อยเป็นค่อยไปไปสกลับแล้วเนาะ โดยโดย
เอาแม่เนี่ย
<laughs> เอาอันยิบเอาก็โลดเจ้า
เอ้าคนละขวด <laughs>
โอเคพี่น้องเอ้ยไปเนาะบ่เวียดกันจังได๋สิออกไปหน้าต่อบ่
โอ้แม่นก่อนสิออกไปนาก็จั่งใดสาวันเพิ่นสั่งให้ซื้อข้าวโป่งข้าวเปียกให้
อ๋อ
ซื้อข้าวเปียกให้เพิ่นก่อนว่าแม่น
อ๋ออยากขับเปียก
ข้าวเที่ยงเพิ่นยังบ่ทันกินครับ
<laughs> อ่าจังได๋ลูกสาวยาให้แล้วบ่บัด
ยาแล้วยาแล้วบัดนี้โอ้ยส่ำส่ำพระเอก
เอ อเนาะ สัมปิดทิพย์
แม่น
ไว้บ่โทเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับแต่ว่ายังแต่อย่างเดียว กินนมเก่ง
จังได เอ่อยามเด็กน้อยมันก็มีให้มีแอะแน่ยามหิวนมหิวข้าว
เออแต่ว่าหิวนมนี่ให้
เออเนาะมัน
ต้องต้องเอาให้ให้ทันว่าซั่นซะใจผู้เดียวเลยนะแบบนักเลงเลย
อืม พาวเนาะเด็กน้อย
แม่นระดับอ่าจั่งใดอ่าชายฉกรรจ์ของโลกเลยคนทั้งโลกที่ตามหาเลย
อ้าว <laughs> คนโลกตามหาคือเมื่อวานนี่บ่
เป็นจั่งใดเจ้าได้ยินแล้วเว้าอันขนหัวลุกเลย
โอ้เราสอนให้ข่อยฟังข้างคักว่าเมื่อวานนี่เนาะ
ข้อยเอ่อได้ยินเจ้าสอนยังเสียวสันหลังให้นำล่ะ
<laughs> ไปนอนก็ไปนอนอ่าอยู่พีภาษาอ่าเฮือนเพิ่นเนาะ
อยู่บ่ซ่า
อ๋อว่า
เจ้าเจ้าว่าก็สิแม่นคือเราเว้าอีหลีบ่เราเว้าไปสิบห้านาทีมีคนมารับเซี่ยวๆดอๆ
ว่านี่แหล้วบัดนี้คิดว่าเราเว้าเอา
ข้อยข้อย ข้อยคิดเห็นแต่อย่างเดียวแหละคนที่สิมารับเราก็ได้เนาะ
<laughs> ชาวชาวชาวบ้านก็เว้าเฮือนได้เฮือนเรามีแต่ไปนอนจำศีลอยู่พีภาษาโอ้ยปะโถว่า
เจ้าเรามีมนต์เหรอ
จักแหละเลยแซวหยอกเราว่าเลขไปจังสิออกบ่บ่ฮู้ล่ะ
เอ้า
นำเลขแล้วบ่บอกเรา
เออ
<laughs> แซวเพิ่นเนาะ
แต่ว่าเราก็สิมีกันจักแหละเนาะ
เอาซั่น โดยโดยไปแซวเนาะบ่เวียดเนาะสบายดี
โดย สบายดี
โดยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ลงมาสองคนพี่น้องแอ่งน้ำนี่ก็
แอ่งน้ำนี่
ทางแม่น้อยเนาะทางแม่น้อยพอพองวนเพิ่นช่วยมาพี่น้องเอ้ย อ่า อันนี้ก็บอลเดินต้องกลมเพิ่นแบบแบบอันนี้แบบบ่ได้เทเด้เนาะอาญาเนาะ โอ้ แบบ แบบเหยียบดินดินนี่เฮาเลยพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็คนน้อยกลับก่อนเด้อย่าเด้อฉัน โดยโดย พี่น้องเนาะทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เนาะหากว่าพอผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายพี่น้องเอ้ย ก็เอาไปพบไปพ้อเนาะกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าสดสวยเข้ามาในทางวัดทางวามื้อนี้ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นเด้อเนาะไปมาทางใดตลอดปลอดภัยขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปเมื่อหน้าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยบ๊ายบายพี่น้องไปะบาดนี้ เมื่อละบ่าวต้าเองก็ได้